ไหมโอเคค่ะโอเคอ่าอ่าอ่าเอ็นเอ็นอ่ะ โอเคค่ะอ่ะทุกคนคะพร้อมค่ะ
ครับ
มาถึง
เริ่มเลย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 
สวัสดีครับ
เริ่มเลยค่ะเข้าเรื่องเลยค่ะ อ่ะ อ่ะพร้อมเลยเอาเลยค่ะคำถามคำถามแรกเลยค่ะ
อ่ะ วันนี้ค่ะมารับรางวัลอะไรยังไงคะพี่เจษพี่ไบเบิ้ล รางวัลรางวัล
อ๋อ <laughs> Popular Star Award ครับก็เออเราได้เพราะว่าน่าจะเป็นซีรีส์โอเน็ตคือเราก็ได้ยินมาสักพักกันแหละว่าซีรีส์ของเราได้รับการชื่นชอบจากแฟนๆชาวญี่ปุ่นครับผมแต่ว่าก็ก็ยังไม่มีโอกาสได้ไปที่ญี่ปุ่น แต่ว่าก็เขาก็จะคอยแชร์มาว่าแบบเออเราขึ้น rank ต้นๆของของของทีวีที่นู่นอะไรเงี้ยครับเราก็ก็ดีใจครับ ก็น่าจะเป็นเพราะว่าซีรีส์นะ
ไบเบิ้ลนะคะ
ก็ตื่นเต้นที่ได้มาร่วมงาน Japan Expo นะครับผมแล้วก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วเรา เราจะมีโอกาสที่จะไปญี่ปุ่นครับผมแน่นอนอยู่แล้วแต่คือมันแค่ต้องรอแป๊บนึงก็อยากบอกแฟนญี่ปุ่นว่ารอกันแป๊บนึงนะครับผม
หรือว่ามีแผนจะไป fan meet ที่ญี่ปุ่นหรือเปล่า
ก็จริงๆก็มี plan หลาย ๆ ประเทศครับ แต่ว่าเอ่อมันปัจจัยมันหลายอย่าง ก็ต้องก็ต้องเป็น เป็นคนอื่นที่ไม่ใช่พวกผม เป็นคนตัดสินอะไรเงี้ยครับก็ก็แต่ว่าพวกเราอะอยากไปอยู่แล้วครับ
ครับผม แน่นอนอยู่แล้วใช่
เราก็กลายเป็นคู่ฮอตแบบข้ามประเทศข้ามประเทศไปเลยแฟนๆก็ตามกรี๊ดกันมากมายเลย
โอ้โหก็ดีใจครับ ก็ขอบคุณแฟนๆทั่วประเทศ เอ้ยทั้งประเทศ เอ้ยทั่วโลกทั่วโลกทั่วโลกครับ
ทั่วโลก
ชินหรือยังคะพี่เจษ
ก็ยังไม่ค่อยครับ
เออ
คือไปไปหลาย ๆ ประเทศเราก็จะเจอแฟนๆแต่ละประเทศที่แบบเขาจะ react กับเราไม่เหมือนกันอะไรเงี้ย เออเราก็ก็ก็ต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆครับ
อ่ะแต่ไบเบิ้ลเขาชินอยู่แล้วแหละเขา
ครับมันไม่มีทาง
ทางอยู่แล้วไง เออมีมีมีแบบบอกที่พิเศษไหมคะเวลา
เออ
part ในการเสิร์ฟ
ไม่ผมคิดว่าเขา
แฟนคลับ ชีเสิร์ฟยังไงบ้าง
เขาเขารับโตไหวอยู่แล้วเขาเขาอยู่ อยู่มา
ไปดูนะ
อะไรวะ อะไรวะ
ไม่ไม่เขาเขาเขามีประสบการณ์มาก่อนใช่
อ่า
ครับ
เออแล้วชีเสิร์ฟไหมคะหมายถึงว่าได้สอนชีเสิร์ฟไหมเสิร์ฟแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ย
ชีเสิร์ฟคืออะไร อ๋อเขาเขาทำเป็นอยู่แล้วใช่ใช่
อะไรคือชีเสิร์ฟ
แก
ชีเสิร์ฟชีเสิร์ฟ
ไม่วัยรุ่นเลย
คืออะไรครับ
คือป้อนการแบบ
moment อะ
เอาใจ moment อะไรอย่างเงี้ย
moment น่ะเสิร์ฟ moment ให้แฟนๆได้แบบ
ลองพูดนี้เราพูดก่อนดิพูด
ชี
ชี
ก่อน
เสิร์ฟ
เสิร์ฟ
ชีเสิร์ฟ
เอ
เออ
อชีเสิร์ฟแล้วชีเสิร์ฟแล้ว
เออ
ชีหมุนชีหมุนชีดิ้นอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเออเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ยอมแพ้ยอมแพ้
<laughs> ครับ
ไปต่างประเทศค่ะบราซิลมายังไง
โอ้
เยอะมาก
ใช่ครับ ก็ตกใจเหมือนกันเพราะว่ามันข้ามข้ามทวีปไปอีกฝั่งหนึ่งเลยอะครับ แล้วก็ แฟนๆที่ดูเราที่นู่นก็เยอะจริงๆอะไรเงี้ยครับ ก็ก็แต่ว่าเขา react แบบ สนุกมากนะคือทำให้เรามีพลังในการที่จะโชว์ให้เขาดูแบบสนุกกว่าเดิมเลยครับก็
อืม
ก็ผมว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วก็ เราก็ดีใจที่แบบซีรีส์เราไม่ใช่แค่ของเรานะเราก็ไปกับ กระทรวงเอ่อต่างประเทศด้วยแล้วก็มีน้องๆคนอื่นไปด้วยซีรีส์ของน้องๆทุกคนก็ได้รับความสนใจจากแฟนๆชาวเรียกว่าอะไรอเมริกาอเมริกาใต้ใช่ครับก็ขอบคุณ
ลาตินอเมริกา
ไบเบิลล่ะคะ
แฟนๆมากๆ
โอ้เขาให้ energy ดีมากเลยผมรู้สึกว่า คือรู้สึกชื่นใจหลังจากที่บอกว่าเดินทางไป ยี่สิบ กว่าชั่วโมงครับผมแล้วก็รู้สึกว่า คืออยากอยากไปบ่อยๆแล้วก็อยากให้เราแบบว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็แน่นอนว่าในอนาคตเนี่ยถ้าเรามีโปรเจกต์ต่อไปซึ่งเรากำลังจะมีอะผม ลาตินอเมริกาหรือว่าบราซิลเนี่ยเอ่อจะเป็นที่ที่เราแบบว่ามีเป้าหมายที่อยากจะไปอีกรอบหนึ่งแน่นอนใช่ครับ
แฟนคลับลาตินมัน
ก็
แฟนคลับลาตินเขาต่างจากแฟนคลับญี่ปุ่นยังไงบ้างฟิตเนส
ครับ เขาพลังเยอะมากพี่เขาส่งพลังมาแบบคือไม่ว่าเราจะทำอะไรนิดๆหน่อยๆเขาก็แบบกรี๊ดเขาก็จะส่งเสียงมาอะไรเงี้ย
พลังใช่ energy ดี
เขา
ครับ
อาทิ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 
ส่งยังไงเขาส่งยังไง
ฮะ
อาทิว่าเขาทำอะไรแล้วเขากรี๊ด
เออ เธอทำอะไรแล้ว
ไอพีว่าเราทำอะไรแค่ผมเดินขึ้นเวทีมาเขาก็
โอ้ยตายแล้วเธอโอ้
หรอเห็นเรา
ไม่ทุกคนขึ้นเวทีมาเขาก็กรี๊ดแล้วใช่คือเขาผมว่าถ้าผมคิดเองนะอารมณ์เหมือนเชียร์บอล
อ่า
ใช่คือเชียร์บอลเลย
เพราะที่นู่นบอลเขาดังไงเขาเลยเชียร์แบบเชียร์แบบเสียงดังอะไรเงี้ยก็แต่ว่ามันก็ทำให้เราแบบมีพลังครับ
อืมอืมอืม
เออเมื่อกี้ไบเบิลบอกว่าโปรเจกต์ที่พูดถึงนี้คือเป็นโปรเจกต์ที่ร่วมกับกระทรวงต่างประเทศเองหรือเปล่า
อ๋อ อ่าน่าจะเป็นโปรเจกต์ของเราเองใช่
อ่า เพราะหลายคนก็มองว่าเออแบบพอไปกับกระทรวงต่างประเทศมันก็คล้ายคลับคลาว่าเออเหมือนเราเป็นทูตวัฒนธรรมอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็
เออจริงๆโปรเจกต์เอ่อกับกระทรวงต่างประเทศ จะจะไม่ใช่โปรเจกต์ของของเราสองคนที่เป็น
ใช่ใช่ใช่
eight hours แต่ว่าเราไม่รู้ว่าเราจะได้เล่นในนั้นหรือเปล่ามันเป็นแบบเพิ่งเริ่มต้นเพราะว่าเราเพิ่งได้ไปอะไรเงี้ยครับ
อืม
แต่ว่าน่าจะมีร่วมกับทาง Be On Cloud อยู่แล้วก็ต้องเป็นทางพี่ปอนเป็นคนคุยว่าแบบจะเป็นโปรเจกต์อะไรมีใครเล่นบ้างผมว่า
หลังจากนี้จะมีผลงานอะไรให้แฟนๆได้แบบ ฟินได้จิ้นได้กรี๊ดได้ตามไป คุณเออไปถล่มคอมเมนต์คุณอย่างเงี้ยเออ
ก็ เอ่อเหมือนมีคิดออกไปว่าเราจะมีอ่าโปรเจกต์ eight hours นะครับผมแล้วก็ตอนนี้อยู่ในช่วง pre-production ซึ่งเราก็มีนักเขียน อ่า โอ้จะจะอธิบายยังไงดีอะ
โรเบโตเขาเป็นนักเขียนจากเอ่อ
อ่า
คือเขียนระดับฮอลลีวูดอะไรเงี้ยครับใช่จะมาร่วม
คือ
คุณเบคุณเบปากใส่ผมทำไมครับผมพูดความจริงนะเนี่ย
จะจะเป็น
ยังไม่ได้ว่า
ว่าแล้ว
คุณเบปากใส่ผมนิดเดียวผมก็รู้นะ
ทำไมเบิ้ลถ้าเออทำไมเบิ้ลพูดปุ๊บก็โอ้ยเนี่ย
ครับ
รู้อุ้ย
<laughs>
อ๋อพอผมพูดถามว่าอวด
คือหมอแซมเขาจะเป็นคนเขาจะเป็นคนเขียน
อืม
อ่าเหมือนโครงเรื่องแต่ว่าเพื่อจะมา adapt อีกทีหนึ่งเป็นเป็นบทอ่า screenplay อะไรอย่างเงี้ยก็จะจะเอา อ่าคนคนนี้แหละคุณคุณโรเบโตมามาช่วย adapt มาเป็น screenplay ครับผมใช่ ก็รอติดตามดู eight hours ครับ
นานไหม
อีกนานไหม
ปีนี้ได้เห็น
ปีนี้จะได้เห็นไหม โอ้ไม่กล้าพูดอะไรเลยผม
จะพยายามครับ <laughs> แต่แต่ว่าจริงๆแล้ว
จะพยายามใช่
plan อ่ะคือเป็นปลายปี
อืม
แต่ว่าผมว่าไม่รู้ว่าด้วย
ปลายปีเท่าไหร่ปลายปีหกเก้า
ปลายปีเออเจ็ดศูนย์ครับใช่อะไรครับพี่ <laughs> ปลายปีนี้สิแต่ว่าเราเราไม่รู้ว่า plan มันจะเปลี่ยนมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ยังไงอะไรเงี้ยครับมันก็มันก็มันก็มีหลายปัจจัย แต่ว่าก็จะพยายามทำออกมาให้เร็วที่สุดแหละ
โอเค
ล่าสุดคือพี่เจตบอกว่าไปทริปล่าสุดคือไบเบิลดูแลดีมาก
เออ
ครับผม จริง
เขาใช้ทำทุกอย่างเลยเหรอลูก
ไม่ได้ใช้ก็ก็คือบอกว่าเราก็เราก็ต้องดูสถานการณ์ ใช่ครับผมแล้วก็
เขาเรียกว่าดูสภาพร่างกายดีกว่า
อ่าใช่
หรือเขาแกล้งทำเป็นให้เธอดูแลหรือเปล่า
เออ
ไม่เขาไม่ไหวจริง
ไม่ไหวเพราะอะไรเพราะเพราะเพราะป่วยอยู่หรือว่าเพราะอายุ
คนหลัง
<laughs> เขาเขาเขาบาดเจ็บแล้วไม่ได้เกี่ยวกับอายุใช่มันมันมันใช่
เป็นเรื่องของสังขาร
ก็เขาบอกว่าไม่ใช่เรื่องของอายุ
อ๋อโอเค
แต่ว่าล่าสุดคือไปตีกอล์ฟแล้วไงก็น่าจะหายแล้วหรือเปล่า
เฮ้ยผมเพิ่งลงเมื่อเช้าเองนะ
ทด อ่าทดสอบระบบ
ไม่ผมไปเรียนกอล์ฟก็แบบไปไป
อืม
ว่าเนี่ย
ไปปรึกษาโปรอุ๊ยไปปรึกษาโปรว่า ทำไมมันถึงเจ็บอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบพยายามปรับวงให้ใหม่ให้มันแบบ ไม่ไม่บาดเจ็บอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่
คือที่ผ่านมาคุณหลอกให้น้องทำให้หรือเปล่า
ไม่ได้ลอง
คือหายแล้วแล้วแกล้งน้องเปล่า
ไม่ได้ลองมันดีขึ้นแล้วมันพอไปได้แต่ว่ายกของเนี่ยมันอันตราย เราก็ใช้เด็กรุ่นใหม่ที่มีพลังในการยกกระเป๋าเยอะๆช่วยยกไอ้คนที่มันเจ็บหลังก็ให้มันอยู่เฉยๆ
อืม
อ่ะโอเคค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะเอาละค่ะพี่จอยพี่จอย